สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าหลังจากการเสียชีวิตของดิโก้โชต้านะครับการเสียชีวิตอย่างกระทันหันเนี่ยได้ส่งผลกระทบทางจิตใจต่อสองนักเตะแมนยูอย่าง bruno เฟรนเดสและก็ดิโก้ดาโลซึ่งว่ากันว่าทั้งสองคนนี้นะครับมีความสนิทสนมกับโชต้าเป็นพิเศษในฐานะเพื่อนร่วมทีมชาติซึ่งทั้งสองคนนี้นะครับได้เดินไปร่วมพิธีงานศพด้วยตนเองและเกิดอาการช็อกและโศกเศร้าอย่างรุนแรงถึงขั้นไม่สามารถตั้งสติได้เต็มที่ได้เลยทั้งจากความสัมพันธ์ที่ส่วนตัวและก็บรรยากาศอันเศร้าสลดที่เกิดขึ้นส่งผลให้สโมสรแมนยูนั้นตัดสินใจอย่างรอบคอบด้วยการอนุญาตให้ bruno และก็ดาโลได้พักเพิ่มเป็นเวลา1สัปดาห์เต็มๆจากกำหนดการที่ต้องกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นทางสโมสรนะครับไม่ได้เพียงแค่อนุญาตให้พักเท่านั้นแต่ยังมีการจัดทีมผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตและจิตวิทยามาดูแลพวกเขาโดยเฉพาะเพื่อฟื้นฟูและเยียวยาอารมณ์อย่างใกล้ชิดเพราะตระหนักดีว่าการสูญเสียบุคคลใกล้ชิดในชีวิตจริงเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาวนอกจากนี้นะครับทางเหล่าบรรดานักเตะแมนยูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้องต่างก็ร่วมแสดงความเสียใจและให้กำลังใจทั้ง bruno และก็ดาโลอย่างเต็มที่ทุกคนต่างอยู่เคียงข้างกันและพร้อมช่วยเหลือทุกด้านเพื่อให้ทั้งสองคนสามารถก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้อย่างปลอดภัยกรณีนี้นะครับสะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าสโมสรไม่ได้มองว่านักเตะเป็นเพียงทรัพย์สินหรือเครื่องมือการแข่งขันเท่านั้นแต่ยังให้ความสำคัญนะครับในความเป็นมนุษย์โดยเน้นการสนับสนุนในมุมจิตใจและความเป็นอยู่ส่วนตัวด้วยในเชิงผลกระทบต่อทีมนะครับ bruno เนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญหลักของแมนยูเลยทั้งในแง่ผู้นำแล้วก็ฟอร์มการเล่นขณะที่ดาโลเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญในแนวรับแน่นอนว่าการที่ทั้งคู่นะครับต้องพักเพิ่มเติมแม้ช่วง pre-season จะเริ่มเนี่ยถือเป็นการเสียสละของทีมเพื่อประโยชน์ระยะยาวทั้งในแง่สภาพจิตใจของนักเตะและความกลมเกลียวภายในทีมเหตุการณ์นี้นะครับจึงถือเป็นตัวอย่างสำคัญของฟุตบอลที่เต็มไปด้วยมิตรภาพและความเป็นมนุษย์ท่ามกลางโลกฟุตบอลอาชีพที่มีการแข่งขันสูงตลอดเวลาในปัจจุบันนี้นะครับแหม่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะการจากไปของโจต้าเนี่ยมันก็เร็วแบบกระทันหันจริงๆเนี่ยฮะอันนี้แหละครับถ้าเกิดว่ายังขับรถไม่แข็งเนี่ยก็ผมไม่อยากจะแนะนำให้ขับแรงๆเร็วๆนะอันนี้ก็ต้อง save ตัวเองไว้ด้วยไม่ว่าจะเป็นนักเตะนะครับแล้วก็พวกเราด้วยนะ อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนาะมันปุ๊บปั๊บนะครับไปแล้วก็ไปเลยนะครับไม่กลับมาก็มีนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากเดอะซันนะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับอันนี้ต้องฟังหูไว้หูนะเพราะว่ารายงานจากเดอะซันนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบิซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่าลาสมุส ฮอยลุนกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กวัย 22 ปีของแมนยูไม่มีความต้องการที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์แม้จะมีข่าวลืออย่างหนักว่าปีศาจแดงกำลังพิจารณาปล่อยตัวเขาออกจากทีมก็ตามก่อนหน้านี้นะครับสโมสรแมนยูเนี่ยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับศูนย์หน้าหลายรายไม่ว่าจะเป็นโอลีวัสกินเอ่ยวิกเตอร์โอซัมเฮมนะครับวิกเตอร์โยเคเรสเบนจามินเชสโกโอ้โหเยอะแยะไปหมดที่แมนยูนั้นสนใจกองหน้านะครับซึ่งกองหน้าเหล่านี้ที่แมนยูสนใจนั้นมันก็ถูกมองว่าอาจจะเข้ามาแทนที่ของลาสมุส ฮอยลุนโดยเฉพาะเมื่อพิจารณานะครับว่าทีมกำลังมองหากองหน้าคนใหม่เพื่อยกระดับแนวรุกหลังจากผลงานที่ไม่สม่ำเสมอของฮอยลุนเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามนะครับทางโรโมโน่เนี่ยก็ได้ย้ำว่าจุดยืนของฮอยลุนเนี่ยยังคงชัดเจนเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ต้องการย้ายออกจากทีมเขายินดีที่จะอยู่เพื่อต่อสู้ตำแหน่งตัวจริงที่ oldtrafford เขายอมรับว่าฤดูกาลแรกเนี่ยเป็นความท้าทายแต่ยังเชื่อว่าเขาสามารถพัฒนาและยึดตำแหน่งตัวจริงในยุคของอโมริมได้ทั้งนี้นะครับทางโรโมโน่ยังกล่าวเสริมว่าหากจะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงเนี่ยแมนยูต้องเป็นฝ่ายผลักดันหรือเปิดทางเองผ่านการเจรจากับสโมสรอื่นซึ่งหากถึงจุดนั้นฮอยลุนก็อาจจะต้องยอมรับการย้ายทีมสรุปเป็นภาษาบ้านๆเลยนะครับก็คือว่านักเตะเนี่ยไม่อยากย้ายออกจากแมนยูเว้นเสียแต่ว่าสโมสรได้แจ้งต่อนักเตะว่าต้องย้ายนะเขาถึงจะย้ายออกและต้องย้ายออกในรูปแบบการขายขาดเท่านั้นไม่มีการยืมอะไรทั้งสิ้นนะครับนักเตะเขาตั้งแง่ไว้อย่างนี้นะฮะในส่วนนี้แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับกรณีของฮอยลุนสามารถคอมเมนต์นะครับเพื่อมาพูดคุยกันได้เลยในส่วนนี้เพราะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยอยากให้ฮอยลุนอยู่หรือไม่อยากให้ฮอยลุนอยู่ต่อไปเนาะเพราะผลงานมันห่วยมากๆเลยนะฮะ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก Daily Mail นะครับที่ออกมาระบุชัดเจนว่าข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้เกี่ยวกับกรณีที่ชาบี้เกล่ากองกลางดาวรุ่งของบาเลนเซียเตรียมย้ายไปแมนยูในเร็วนี้นั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดแหล่งข่าวยืนยันนะครับว่าบาเลนเซียเองเนี่ยยังคงหวังอย่างยิ่งที่จะรั้งตัวดาวรุ่งรายนี้เอาไว้กับทีมต่อไปและกำลังอยู่ระหว่างกระบวนการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับกาบี้เกล่าที่ผ่านมานะครับชาบี้เกล่าเนี่ยตกเป็นข่าวกับหลายสโมสรใหญ่ในยุโรปรวมถึงแมนยูโดยเฉพาะหลังจากโชว์ฟอร์มได้ดีในทีมชุดใหญ่ของบาเลนเซียและมีชื่อเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในสเปนแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยยังไม่มีการติดต่อหรือเจรจาใดๆระหว่างแมนยูกับตัวนักเตะหรือสโมสรบาเลนเซียเลยทั้งนี้สโมสรบาเลนเซียนะครับก็มองว่าชาบี้เกล่าเนี่ยเป็นแกนหลักของโปรเจกต์อนาคตใหม่ของพวกเขา และต้องการสร้างทีมโดยมีเขาเป็นจุดศูนย์กลางในแดนกลาง จึงเตรียมยื่นข้อเสนอฉบับใหม่ที่มีค่าเหนื่อยและเงื่อนไขที่ดีขึ้น เพื่อมัดใจไม่ให้ย้ายทีม สรุปง่ายๆเลยนะครับก็คือว่าไม่มีดีลหรือการเจรจาจริงระหว่างแมนยูกับชาบี้เกล่า2นะครับบาเลนเซียเนี่ยพยายามต่อสัญญาใหม่กับนักเตะ 3 ข่าวลือก่อนหน้านี้นะครับมันลือแบบเกินจริงเลย และยังไม่มีอะไรใกล้เคียงกับความจริงในตอนนี้ เพราะฉะนั้นนะครับชาบี้เกล่าไม่น่าจะย้ายมาแมนยูแน่ๆนะครับนักเตะสเปนดาวรุ่งสเปนแต่ละคนเนี่ยค่าตัวแม่งโหดชิบหายครับแต่ละคน <laughs> ไม่ไหว ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับที่ออกมารายงานว่าสถานการณ์ตลาดนักเตะของแมนยูเวลานี้เนี่ยเริ่มเข้มข้นขึ้นอย่างจริงจังและก็ต่อเนื่อง หลังจากที่ดีลของไบรอัน เอมโบโมตัวรุกคนสำคัญของเบรนท์ฟอร์ดยังคงค้างอยู่และยังไม่ได้บทสรุปใดทั้งสิ้น ซึ่งเบรนท์ฟอร์ดนะครับต้องการค่าตัวของเอมโบโมอยู่ที่ 70 ล้านปอนด์พร้อมทั้งมีชื่อของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับได้เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ดีลนี้เนี่ยซับซ้อนและก็มีโอกาสยืดเยื้อออกไปอีก ด้วยเหตุนี้นะครับสโมสรแมนยูภายใต้การนำทีมของรูเบน อโมริมจึงไม่รอช้านะครับได้เบนเป้าไปหาทางเลือกอื่นทันที และล็อกเป้าเอาไว้แล้ว2ราย ซึ่งทั้ง2รายนี้นะครับถือว่าโอกาสปิดดีลได้ง่ายกว่าเอมโบโมนะครับ ดีลแรกนะครับก็คือโดมินิก คาลเวิร์สลูวินนะครับอดีตหัวหอกของเอเวอร์ตันซึ่งจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือกองหน้าสไตล์คลาสสิก เก่งลูกกลางอากาศในการโหม่งมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกสูง สถานะปัจจุบันนะครับก็ยังเป็นฟรีเอเย่นต์หลังหมดสัญญากับเอเวอร์ตันโอกาสย้ายทีมนี่สูงมากเพราะแมนยูนั้นสามารถเซ็นสัญญาได้ฟรีทันทีแบบไม่มีค่าตัวหากจะใช้แค่การเจรจาค่าเหนื่อยแล้วก็โบนัสนะส่วนคนที่2นะครับก็คือคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูนักเตะตัวรุกของเชลซีจุดเด่นของเอ็นกุนกูนะครับก็คือตัวรุกสารพัดประโยชน์สามารถเล่นได้ทั้งกองหน้าตัวเป้าตัวริมเส้นหรือมิดฟิลด์ตัวรุกเทคนิคดีจบสกอร์เยี่ยมนะครับแม้ว่าปีแรกที่มาอังกฤษเนี่ยจะเจ็บยาวนะครับจะยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับค่าตัวของเชลซีที่ตั้งไว้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ30ล้านปอนด์นะครับโอกาสการย้ายทีมเนี่ยก็เปิดกว้างพอสมควรเพราะเชลซีนั้นต้องการเคลียร์ผู้เล่นบางส่วนออกจากทีมเพื่อลดภาระค่าเหนื่อยและระดมทุนเสริมทัพรายอื่นเข้ามาสู่ทีมนะครับภายใต้การทำทีมใหม่นะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับก็ยังได้วิเคราะห์เพิ่มเติมอีกนะครับว่าตอนนี้ทิศทางของแมนยูค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะพวกเขาเนี่ยไม่อยากจ่ายราคาแพงแบบไม่จำเป็นและต้องการปิดดีลเร็วเพื่อให้นักเตะนั้นได้เริ่มทัวร์ปรีซีซั่นกับพวกเขารวมถึงลดความเสี่ยงหากการเจรจาเอโมโมไม่สำเร็จดีลทั้งสองรายนี้นะครับจึงสะท้อนว่าโรเบน อโมริมนั้นต้องการหาทางเลือกที่คุ้มค่าและยืดหยุ่นพร้อมใช้งานทันทีมากกว่าการทุ่มเทหนักแบบเดิมเหมือนที่ผ่านมานะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ได้ออกมาเปิดเผยความคืบหน้าอนาคตของ rashford กับแมนยูซึ่งดูเหมือนว่าจะใกล้ถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่โดยทั้งสองฝ่ายเนี่ยเตรียมเปิดโต๊ะเจรจาอย่างจริงจังในสัปดาห์หน้าเบื้องหลังสถานการณ์นี้นะครับก็คือว่า rashford เนี่ยแทบไม่มีที่ยืนในแผนการนำทีมของรูเบน อโมริมอีกต่อไปหลังจากที่สร้างพฤติกรรมที่ไม่ดีแล้วก็ไม่ให้เกียรติอโมริมนะครับสองนะครับฤดูกาลก่อนเนี่ยเจ้าตัวถูกปล่อยยืมตัวให้กับแอสตันวิลล่าในช่วงตลาดหน้าหนาวซึ่งเป็นสัญญาณชัดเจนว่าสโมสรไม่ต้องการใช้งานเขาแล้วและล่าสุดนะครับเสื้อเบอร์หมายเลข10เนี่ยที่เป็นสัญลักษณ์ของ rashford นะครับยังถูกเปลี่ยนไปให้กับมาซุดกุนย่ากองหน้าตัวใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามากับแมนยูในค่าตัว 62.5 ล้านปอนด์อีกด้วยนอกจากนี้นะครับสโมสรแมนยูยังอนุญาตให้ rashford ไม่ต้องรีบกลับมารายงานตัวในช่วง pre-season เหมือนกับนักเตะคนอื่นด้วยซึ่งเหมือนสโมสรจะเปรยๆนะครับว่าให้ rashford เนี่ยไปหาสโมสรใหม่ได้เลยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นเนี่ยยังได้วิเคราะห์แนวโน้มข้างหน้าด้วยว่าจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับก็คือการเจรจาในสัปดาห์หน้าหากไม่ลงตัวเนี่ยโอกาสแยกทางกันก็ค่อนข้างสูงมากแมนยูเองนะครับก็ต้องการเคลียร์ภาระค่าเหนื่อยแล้วก็ปรับโครงสร้างทีมใหม่มีหลายทีมในยุโรปนั้นกำลังติดต่อมาหาแมนยูเกี่ยวกับของ rashford ไม่ว่าจะเป็นปารีสบาเยิร์นเชลซีแล้วก็ทีมจากซาอุนะครับรวมถึงบาร์เซโลนาซึ่งดูเหมือนว่าทีมเหล่านี้นะครับสนใจในตัว rashford แต่ด้วยค่าเหนื่อยของ rashford ที่สูงเนี่ยพวกเขาก็ไม่กล้าจ่ายในส่วนนี้แต่ในเรื่องค่าตัวนั้นพวกเขามองว่าเฮ้ยจ่ายได้นะค่าตัวแต่ค่าเหนื่อยเนี่ยเองต้องลดค่าเหนื่อยลงมานะเพราะว่าถ้าไม่ลดค่าเหนื่อยลงมาเนี่ยพวกสโมสรที่สนใจนะครับก็จะแบกรับค่าเหนื่อยเกินไปแล้วก็อาจจะผิดกฎการเงินนะครับในส่วนนี้พวกเขามองอย่างนั้นนะฮะก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยแมนยูนะครับจะเจรจากับ rashford แล้วก็สโมสรที่สนใจในตัวเขาอย่างไรและมันจะจบที่ตรงไหนนะครับในส่วนของ rashford เนี่ยจะขายได้เท่าไหร่เนาะค่าตัวนะในส่วนนี้ครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากสกายสปอร์ตนะครับที่เรามารายงานว่าตอนนี้นะครับดีลของ sancho กับยูเว่เนี่ยเหมือนจะลงตัวทุกอย่างแล้วนะครับเพราะว่า sancho เนี่ยได้ยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาและทางยูเว่ก็พร้อมจะจ่ายค่าตัวให้กับแมนยูอยู่ที่25ล้านยูโรที่แมนยูนั้นตั้งเอาไว้นะครับซึ่งดีลของ sancho เนี่ยไม่น่าจะเกินสัปดาห์หน้าก็น่าจะบรรลุเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนนี้เนาะแหมก็จบสิ้นกันสักทีนะครับในส่วนของจาดอน sancho ตัวปัญหาของแมนยู <laughs> ต่อมานะครับก็เป็น Breaking News จากแมนยูนะครับที่นักเตะเนี่ยมารายงานตัวที่แคนนิงตันแล้วนะครับหลายคน ไม่ว่าจะเป็นอามัดดิโรแฮร์รี่อามาตโทมี่คอริเยอร์มาทุตคุนย่ามัตไทเดลิกไทเลอร์เฟดริสันทอมฮีตันเอเดนเฮเวนดีโก้เลออนคอบบี้เมนูนุแซมาทราอุยเมสันเมาส์อังเดโอรนาลูกชอโจซูซุกซีซึ่งพวกเขาเหล่านี้นะครับได้มาถึงที่แคนนิงตันแล้วนะครับแล้วก็พร้อมแล้วที่จะ ลงซ้อมนะครับแล้วก็ทัวร์ pre-season อีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของดาโรกับ bruno นั้นเหมือนจะต้องพักอีกประมาณสัก1สัปดาห์นะครับให้หายจาก อาการเขาเรียกว่าอะไร ซึมเศร้าหรือ panic เขาก่อนนะเพราะว่าเขาเสียเพื่อนไปแบบกระทันหันในส่วนนี้เนาะ ก็มารอดูนะครับว่า อาโมริมเนี่ยจะสามารถให้พาลูกทีมเนี่ยซ้อมได้เข้าแผนตามระบบที่เขาวางเอาไว้หรือไม่นะในส่วนนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดอะเมโตนะครับที่เรามาระบุว่า หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้ปิดดิวนะครับทางวิกเตอร์โยเคเรสได้แล้วนะครับทำให้ดิวของเบนจามินเชสโก้นั้นว่างลงและแมนยูเองนะครับก็เหมือนจะหันไปหานักเตะดาวรุ่งรายนี้แทน ซึ่งว่ากันว่านะครับทางแมนยูเนี่ยได้มองเบนจามินเชสโก้เอาไว้เป็นแผนสำรองหากไม่สามารถคว้าวิกเตอร์โยเคเรสมาร่วมทีมได้นะครับแต่ดูเหมือนว่าในกรณีที่แมนยูจะคว้าตัวเบนจามินเชสโก้มาร่วมทีมนั้นค่อนข้างจะมีอุปสรรคนะครับ เพราะว่าทางอาร์บีไลป์ซิกเนาะได้ตั้งค่าตัวเขาไว้อยู่ที่ประมาณ 55-60 ล้านยูโรและก็ยังมีโบนัสส่วนเสริมอื่นๆอีกนะครับที่อาจจะโกงราคาขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นนะครับถ้าแมนยูยังไม่สามารถ ขายนักเตะขาออกพวกเขาได้เนี่ยมันยากมากๆนะครับที่จะปิดดีลกองหน้าเข้ามาร่วมทีม แล้วก็มีโอกาสสูงที่แมนยูนั้นจำใจจะต้องใช้ลาสมุตฮอยลุนต่อไปในซีซั่นที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ได้ใช้พวกสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก 300 ถึง 500 เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ